พบลูกสาว ลูกเสือดำตอนที่สอง คืนวันนั้นเองเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเศษเจ้าพ่อสุพรรณบุรีได้ปรากฏตัวขึ้นที่บ้านคุณหญิงโลหกิจด้วยความหวังจะเยี่ยมทัศนีเมียรักของเขาซึ่งไม่ได้พบกันเป็นเวลาสองปีเศษแล้วครั้งสุดท้ายที่เขาจากกับหล่อนเขาทราบว่าทัศนีตั้งครรภ์อ่อนๆแต่เขาเชื่อว่าลูกเขาคงไม่มีโอกาสที่จะได้ออกมาชมโลก การที่เขาบุกบั่นเข้าพบทัศนีเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องการจะรับทัศนีไปอยู่ร่วมทุกข์สุขกับเขาเขาแค่ต้องการมาเยี่ยมหล่อนเท่านั้นตลอดเวลาที่เขากับหล่อนแยกทางกันนี้ความรักยังฝังแน่นในความรู้สึกเขาเสมอจนวันตายเขาก็ลืมทัศนีของเขาไม่ได้ ระพินรอบเข้ามาทางสวนดอกไม้หลังบ้านธีรพงษ์ท่ามกลางความมืดและความเงียบสงัดเขาไม่ต้องการให้คุณหญิงโลหกิจรู้ว่าเขามาที่นี่ดังนั้นระพินจึงตกลงใจพาตัวปีนขึ้นไปตามท่อน้ำฝนซึ่งเขาเคยลอบมาพบเมียเขาในลักษณะเช่นนี้แล้ว ภายในห้องนอนทัศนีแสงไฟยังส่องสว่างเสียงวิทยุในห้องโถงชั้นล่างกำลังบรรเลงเพลงไทยเดิมอย่างไพเราะคุณหญิงโลหกิจยังคงเพลิดเพลินกับวิทยุอยู่ข้างล่างจอมโจรไต่พลายตึกพาตัวมาถึงห้องนอนของทัศนีทอดสายตามองเข้าไปในห้อง ในเวลาเดียวกันนี้เองทัศนีนั่งหวีผมอยู่บนเก้าอี้หน้าโต๊ะเครื่องแป้งทัศนีเพิ่งออกมาจากห้องน้ำเมื่อสักครู่หล่อนสวมเสื้อนอนสีกลีบบัวเรือนผมปล่อยสยาย คุณโจรจ้องตาเขม็งมองดูเมียรักความรักความอาลัยบังเกิดขึ้นอย่างล้นพ้นทัศนียังสวยสดชื่นเหมือนเมื่อก่อนแต่หล่อนผายผอมไปมาก ภายในห้องทัศนีนั้นเต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์อันมีราคาเตียงนอนไม้สักขนาดหกฟิตพื้นสีฟ้าไม่ใช่เตียงเก่าที่เขาเคยนอนกับหล่อนตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งแม้กระทั่งฉากญี่ปุ่นก็เปลี่ยนใหม่หมดทางซ้ายมือของห้องมีเตียงเล็กๆสำหรับเด็กอ่อนและทารกเล็กที่นอนอยู่ในผ้ามุ้งโปร่งเม็ดพริกไทยบนเตียงนั่นแหละมันทำให้รพินใจเต้นระทึกอยากทราบว่าเป็นลูกของเขาหรือลูกสามีใหม่ของทัศนี เขาแลเห็นของใช้สำหรับผู้ชายหลายอย่างกล้องยาเส้นอย่างดีกระป๋องยาเส้นเอ็ดเวิร์ดซิก้าวางอยู่บนโต๊ะถุงไม้กอล์ฟพิงอยู่ข้างตู้และของอื่นๆอีกหลายอย่างรพินถอนใจหนักเขาปีนข้ามหน้าต่างพาตัวเข้ามาในห้องและเมื่อเท้าเขาสัมผัสพื้นทัศนีก็สะดุ้งเล็กน้อยหันควับมาทางเขาทันทีหล่อนร้องวีดผุดลุกขึ้นตกตะลึงแทบสิ้นสติใบหน้าทัศนีซีดเผือดทัศนีจ้องตาเขม็งมองดูเขามีความรู้สึกคล้ายกับว่ารพินผัวรักของหล่อนเป็นปีศาจที่สำแดงร่างมาหลอกหลอนหล่อนหล่อนมั่นใจว่าเขาตายไปแล้วนั่นเอง พี่ หล่อนอุทานออกมาดังๆไม่มีใครอธิบายถูกว่าขณะนี้ขุนโจรมีความรู้สึกอย่างไรเขาเดินเข้าหาหล่อนร้องเรียกหล่อนด้วยเสียงสั่นเครือติ๋วติ๋วจ๋า เมื่อแน่ใจว่าเขาไม่ใช่ผีไม่ใช่ปีศาจทัศนีก็โผล่เข้ากอดเขาระพินกอดหล่อนแน่นแต่เขารู้สึกว่าทัศนีกอดเขาแน่นกว่าดวงหน้าหล่อนซบกับแผ่นอกเขาทัศนีร้องไห้กระซิก พี่พี่ขาพี่ยังไม่ตายเหรอคะนี่ จอมโจรขมวดคิ้วย่นยกมือขวาเชยคางหล่อนขึ้น นิ่งเสียยอดรักพี่ยังไม่ตายพี่ยังมีชีวิตอยู่ พูดจบเขาก็คลายมือที่กอดหล่อนออกติ๋วจ๋าพี่ไม่ได้มารบกวนทำลายความสุขของติ๋วหรอกนะจ๊ะแค่ต้องการมาเยี่ยมติ๋วอยากเห็นหน้าติ๋วเท่านั้นและจะลาติ๋วไปตามกรรมเวรของพี่ไม่มีอะไรที่ติ๋วต้องวิตกเป็นทุกข์ในกรณีที่พี่อุกอาจเข้ามาหาลักษณะเช่นนี้ไม่มีอะไรที่ติ๋วต้องหวั่นเกรงพี่พี่รู้ดีว่าติ๋วกับพี่ไม่มีหวังได้อยู่ร่วมทุกข์สุขกันแต่จะห้ามไม่ให้พี่รักติ๋วไม่ได้หรอกจ้ะพี่ยังรักยังบูชาติ๋วของพี่เสมอทัศนีสะอื้นดังๆคลายมือที่กอดเขาออกสติสัมปชัญญะกลับคืนมาแล้วหล่อนมองดูเขาด้วยความรักและอาลัยยิ่ง พี่พี่มาพบกับติ๋วสายเสร็จแล้วล่ะค่ะ <laughs> คุณโจรหัวเราะสุดฝืนน้ำตาเขาไหลซึมเบ้าตาทั้งสองข้างจ้ะพี่ทราบแล้วบอกพี่เพียงเท่านี้พี่ก็ทราบดีหมายความว่าติ๋วของพี่มีสามีใหม่แล้วใช่ไหมจ๊ะ ค่ะถูกแล้ว ทัศนีพูดพลางร้องไห้จูงมือเขาพาไปทางเตียงนอนของทารกที่เป็นสายโลหิตของหล่อนและเสือดำก็คือผู้ให้กำเนิด พี่พี่ละพินขานี่คือแม่แดงลูกของพี่ คุณโจรลืมตาโพลงลูกของพี่เป็นความจริงเหรอจ๊ะติ๋ว ทัศนีเปิดประตูมุ้งขึ้นดูสิคะพี่ละพินปากและในตาแม่แดงคือปากและในตาของพี่ละพินขาติ๋วรักพี่ซื่อสัตย์ต่อพี่สักเพียงไหนไม่มีใครทราบหรอกค่ะนอกจากพระเจ้าเท่านั้นพี่จะด่าว่าประนามติ๋วอย่างไรติ๋วไม่แก้ตัวเลยค่ะพี่ คุณโจรไม่ได้สนใจไม่ได้ยินว่าทัศนีพูดอะไรกับเขาเขาทรุดตัวนั่งคุกเข่าหน้าเตียงน้ำตาเขาไหลรินลงมาเป็นทางเขาจ้องมองดูลูกผู้หญิงของเขาด้วยความรักสุดซึ้งทารกน้อยซึ่งมีอายุเพียงปีเศษอวบอ้วนขาวผ่องแก้มยุ้ยกำลังนอนหลับสนิทขนตาดำขลับแดงเอ้ยแดงแดงของพ่อเขาครวญกับลูกของเขาน้ำตาจอมโจรหยดลงบนร่างลูกหญิง พ่อไม่มีโอกาสวาสนาได้อุปถัมภ์เจ้าแล้วเจ้าเติบโตในอ้อมอกแม่ของเจ้าแดงของพ่อแล้วเขาก็ก้มลงจูบแก้มลูกของเขาทัศนีใจจะขาดอยู่แล้วหล่อนสงสารและเห็นใจเขาอย่างที่สุดหล่อนรู้ดีว่าเขาเป็นจอมโจรและเป็นลูกผู้ชายน้ำตาเขาไม่ปรากฏออกมาง่ายๆนอกจากเขาได้รับความกระทบกระเทือนใจอย่างรุนแรงในเหตุการณ์เช่นนี้ ความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะทัศนีเลี่ยงมานั่งบนโซฟาริมหน้าต่างมองดูเขาเฝ้าจูบลูกยกมือลูบไล้ศีรษะลูกถึงแม้รพินเป็นจอมโจรแต่เขาก็มีความรักลูกเหมือนมนุษย์ปุถุชนทั้งหลายอีกสักครู่รพินก็ลุกขึ้นยืนเขาล้วงกระเป๋าเสื้อเชิ้ตหยิบผ้าเช็ดหน้าพีระมิดผืนใหญ่ไม่เอี่ยมออกมาคลี่ออกแล้วยกมันขึ้นเช็ดน้ำตาความรักความสงสารลูกบังเกิดขึ้นแก่เขาจนท่วมล้นหัวใจ จอมโจรเดินเข้ามาหาหล่อนทรุดตัวลงนั่งข้างๆ ติ๋วติ๋วจ๋าเล่าเรื่องของติ๋วให้พี่ฟังหน่อยสิจ๊ะติ๋วแต่งงานกับใคร ทัศนีก้มหน้ามองดูพื้นแล้วหล่อนก็เงยหน้าขึ้นโผล่เข้ามากอดเข่าพลางร้องไห้ดังๆขุนโจรยิ้มเศร้าๆค่อยๆแกะมือหล่อนออก ติ๋วติ๋วของพี่อย่าแสดงกิริยากับพี่อย่างนี้อย่าทำตัวติ๋วให้มีมลทินเลยนะจ๊ะเท่าที่พี่เข้ามาอยู่กับติ๋วในห้องสองต่อสองเวลานี้ติ๋วก็เสียหายมากพออยู่แล้วพี่รู้ดีพี่เข้าใจติ๋วดีพี่ยังรักและเห็นใจติ๋วเสมอบอกพี่หน่อยเถอะว่าติ๋วแต่งงานกับใคร แต่งงานกับพี่เกรียงศักดิ์ค่ะ หล่อนหมายถึงชายหนุ่มหัวนอกซึ่งเป็นลูกผู้พี่ของหล่อน ละพินขาพี่จากติ๋วไปโดยไม่มีการติดต่อกันอีกเลยพี่ทิ้งติ๋วไปขณะที่ติ๋วตั้งครรภ์อ่อนๆเมื่อลูกของพี่เจริญวัยขึ้นเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงตลอดจนญาติพี่น้องก็ซุบซิบนินทาติ๋วว่าติ๋วเป็นผู้หญิงเหลวแหลกท้องไม่มีพ่อคุณแม่เสียใจมากเชียวค่ะกินไม่ได้นอนไม่หลับในที่สุดหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งก็ลงข่าวว่าพี่ถูกตำรวจยิงตายในป่ากาญจนบุรีขณะนั้นติ๋วท้องได้สามเดือนแล้วติ๋วกับคุณแม่และพี่เกรียงศักดิ์ต่างเชื่อว่าข่าวนั้นเป็นความจริงพี่คงไม่ทราบว่าติ๋วร้องไห้อะไรรักพี่กระทั่งติ๋วแทบตรอมใจตายเชียวนะคะละพินขาคุณแม่เรียกพี่เกรียงศักดิ์กับติ๋วไปปรึกษาท่านท่านขอร้องให้พี่เกรียงศักดิ์แต่งงานกับติ๋วเพื่อให้คนทั้งหลายเข้าใจว่าติ๋วท้องกับพี่เกรียงศักดิ์พี่เกรียงศักดิ์แกรักติ๋วอยู่แล้วแกก็ตกลงค่ะแล้วติ๋วก็ตัดสินใจแต่งงานกับพี่เกรียงศักดิ์ด้วยความมั่นใจว่าละพินของติ๋วตายเสียแล้วละพินขาถ้าพี่คิดว่ามันเป็นความผิดความชั่วของติ๋วแล้วก็ลงโทษติ๋วเถอะค่ะติ๋วพร้อมแล้วที่จะรับผิดทุกประการ ต่างคนต่างมองดูหน้ากันขุนโจรเอื้อมมือตบศีรษะหล่อนเบาๆแล้วฝืนหัวเราะ <laughs> ไม่ใช่ความผิดของติ๋วแล้วก็ไม่ใช่ความผิดของใครทั้งนั้นมันเป็นกรรมของพี่จ้ะติ๋วบอกให้พี่ชื่นใจหน่อยได้ไหมจ๊ะคุณเกรียงศักดิ์เขารักลูกของพี่ใช่ไหม ทัศนีสะอื้นค่ะพี่เกรียงศักดิ์ให้ความรักแม่แดงราวกับว่าแม่แดงเป็นลูกของเขาเอง ขุนโจรยิ้มออกมาได้และสำหรับติ๋วเขาก็คงรักติ๋วมากถูกแล้วค่ะ ระพินถอนใจเฮือกใหญ่ทอดสายตามองไปนอกหน้าต่างสมองเขาต้องใช้ความคิดอย่างหนัก ติ๋วจ๋าถ้าเช่นนั้นติ๋วของพี่หมดห่วงแล้วขอให้ติ๋วกับลูกอยู่เย็นเป็นสุขเถอะยอดรักคุณแม่ท่านเป็นยังไงบ้างท่านสบายดีนะค่ะสบายดีทัศนีพูดเสียงเครือขุนโจรผุดลุกขึ้นยืนยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลาคุณแม่ท่านนอนแล้วเหรอแล้วคุณเกรียงศักดิ์ของติ๋วล่ะเขาไปไหนหรืออยู่ข้างล่างคุณแม่กับคุณเกรียงศักดิ์ไปงานแต่งงานค่ะประเดี๋ยวคงกลับระพินขาพี่ไปยังไงมายังไงคะพี่พักอยู่ที่ไหนพี่มาจากกาญจนบุรีใช่ไหมทุกสุขพี่เป็นยังไงบ้าง ระพินนั่งลงบนเท้าแขนเก้าอี้ตัวหนึ่งสายตาจ้องมองดูลูกหญิงของเขาอย่างเศร้าใจเขาไม่มีโอกาสได้ชื่นชมลูกของเขาแล้ว พี่อยู่ในป่าสุพรรณบุรีจ้ะติ๋วพี่มากรุงเทพด้วยกิจธุระสำคัญบางอย่างเลยถือโอกาสมาเยี่ยมติ๋วติ๋วจ๋าตั้งใจอุตส่าห์เลี้ยงดูลูกเรานะติ๋วการพบกันครั้งนี้คงเป็นครั้งสุดท้ายแล้วพี่จะไม่มาให้ติ๋วเห็นหน้าเป็นอันขาดเพราะติ๋วมีความสุขสบายแล้วยอดรักรักแท้ย่อมหมายถึงการเสียสละไม่ต้องหวั่นกลัวว่าพี่จะทำลายความสุขของติ๋วขอให้ติ๋วมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งเถิดพี่ตายพี่ก็จะไม่ขอร้องให้ติ๋วไปดูใจพี่การจากกันคราวนี้เป็นการจากชั่วนิรันดรติ๋วของพี่พี่ยังรักติ๋วอยู่เสมอไม่มีอำนาจใดจะทำให้พี่คลายรักจากติ๋วหรือลืมติ๋วได้แต่วาสนาพี่มีเพียงเท่านี้ ทัศนีร้องไห้กระซิกกระซิก พี่เป็นไอ้มหาโจรเขาพูดเสียงเครือถ้าแม่แดงเติบโตขึ้นแกคงเข้าใจว่าแกเป็นลูกสาวคุณเกรียงศักดิ์อย่าบอกความจริงให้แกรู้เป็นอันขาดติ๋วจ๋าพี่จะกลับละลาก่อนนะติ๋วของพี่พี่จะไปตามทางของพี่ไม่ต้องการรบกวนอะไรติ๋วเลยสิ่งสุดท้ายที่พี่จะพูดกับติ๋วก็คือจงรักและสงสารลูกของพี่ให้มากนะจ๊ะเพราะแกมีพ่อก็เหมือนกับกำพร้ากระพินเขาหันมาทางหล่อน คุณแม่และคุณเกรียงศักดิ์มาใช่ไหมค่ะมาแล้วค่ะหล่อนพูดอย่างร้อนรนลุกขึ้นเดินเข้ามาหาเขาละพินขากรุณาโปรดอย่าหาว่าติ๋วไล่พี่เลยนะคะติ๋วกราบพี่พี่รีบหลบหนีลงไปก่อนก่อนที่คุณแม่หรือพี่เกรียงศักดิ์จะเข้ามาเห็นพี่นะคะ ความน้อยเนื้อต่ำใจบังเกิดขึ้นแก่ขุนโจรทันทีเขาพูดลุกขึ้นยืนจ้องมองดูหล่อนแล้วฝืนหัวเราะ <laughs> พี่ก็ลูกผู้ชายคนหนึ่งติ๋วพี่มีความรู้สึกด้านจิตใจสูงพอกลัวว่าพี่จะทำอันตรายผัวติ๋วละจ๊ะถ้าเช่นนั้นติ๋วเข้าใจพี่น้อยเกินไปแล้วติ๋วจ๋าขอให้พี่ได้ดูหน้าคุณเกรียงศักดิ์สักนิดเถอะพี่ขอรับรองพี่จะไม่ให้เขาเห็นพี่เป็นอันขาดไม่มีอะไรติ๋วไม่ต้องกลัว แล้วเขาก็รีบเดินเข้าไปแอบหลังม่านใหญ่ทางขวามือของห้องทัศนีอกใจเต้นระทึกความคับขันเกิดขึ้นแก่หล่อนหากเกรียงศักดิ์เข้ามาในห้องแล้วแสดงความรักกับหล่อนรพินอาจทนดูไม่ได้ทัศนีว้าวุ่นใจอย่างที่สุดหล่อนยืนหันรีหันขวางอยู่กลางห้องเราหันมาดูทางม่านกำมะหยี่สีเลือดหมูนั่นบ่อยๆเบื้องหลังม่านคือเจ้าพ่อสุพรรณบุรีขุนโจรที่ฆ่าคนได้ง่ายดายที่สุดและแน่นอนเขาต้องมีปืนพกอยู่ในกระเป๋ากางเกงเพราะรพินเป็นเสือร้ายเขาต้องเตรียมการปะทะเจ้าพนักงานตำรวจตลอดเวลา เสียงรองเท้ากระทบพื้นเฉลียงตึกดังใกล้เข้ามาอีกแล้วขุนโจรใจเต้นระทึกความรู้สึกบอกตัวเองว่าเขาตื่นเต้นและปรารถนาจะได้เห็นชมหน้าเกรียงศักดิ์อย่างยิ่งเคยได้ยินชื่อและทราบว่าเกรียงศักดิ์เป็นหลานคุณหญิงโลหกิจแล้วรพินก็จ้องตาเขม็งมองไปที่ร่างชายหนุ่มคนหนึ่งด้วยความสนใจยิ่ง เจ้าของร่างสูงใหญ่องอาจพึงผายอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเสือดำไว้หนวดเส้นเล็กๆแบบดาราภาพยนตร์แต่งกายแบบสากลชุดปาล์มบีชสีเทาเดินเข้ามาในห้องด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเขาคือเกรียงศักดิ์สามีของทัศนีนั่นเอง ติ๋วเกรียงศักดิ์ร้องเรียกเมียเขาและปาดเข้ามาสวมกอดหล่อนแสดงความรักสุดซึ้งที่เขามีต่อหล่อนยกมือเชยคางทัศนีก้มลงจูบริมฝีปากหล่อนอย่างหนักหน่วง พี่นึกว่าติ๋วหลับเสียแล้วทำไมยังไม่นอนล่ะจ๊ะ ทัศนีฝืนยิ้มให้เขาอดชำเลืองมาทางม่านไม่ได้ ก็ยังไม่ดึกนี่คะคุณแม่ล่ะคะเกรียงศักดิ์จูบหน้าผากหล่อนเบาๆโน้มศีรษะทัศนีให้แนบลงกับแผ่นอกเขา คุณป้าอยู่ข้างล่างจ้ะพอมาถึงก็เล่นงานยายนุ่นเลยไม่ทราบใครทำจากกันท่านแตก พูดพลางจูงมือทัศนีพามานั่งบนโซฟาริมหน้าต่างในตาละพินแข็งกร้าวใบหน้าบึ้งตึงเขาก็เป็นมนุษย์ปุถุชนคนหนึ่งที่มีความหึงหวงณบัดนี้เขาได้เห็นภาพแสลงตาแสลงใจอย่างที่สุด เกรียงศักดิ์กอดทัศนีของเขาไม่วางมือกิริยาท่าทางของเกรียงศักดิ์บอกให้ทราบว่าเขารักทัศนีเป็นที่สุด ติ๋วติ๋วจ๋าติ๋วของพี่เป็นอะไรไปเกรียงศักดิ์ถามยิ้มยิ้มทำไมติ๋วมีกิริยาตื่นๆอย่างนี้คล้ายกับว่ามีเหตุการณ์อะไรทำให้ติ๋วหวาดกลัว ทัศนีพูดออมแอมไม่เต็มเสียง เปล่าค่ะไม่มีอะไรหรอกค่ะเกรียงศักดิ์ยิ้มสดชื่นสายตาเขากับหล่อนประสานกันชายหนุ่มพยักหน้าช้าๆแล้วพูดกับหล่อนแผ่วเบา จูบพี่หน่อยสิติ๋ว ทัศนีใจหายหล่อนเคยจูบเขาทุกครั้งที่เขาขอร้องถ้าหากว่าหล่อนปฏิเสธเกรียงศักดิ์ก็จะเกิดความระแวงสงสัยขึ้นทันทีหล่อนจำต้องจูบเขาแล้วเกรียงศักดิ์ก็กอดทัศนีแน่นคลางเพลงเบาๆแสดงความสุขกายสบายใจระพินขบกรามแน่นมันเป็นภาพที่บาดตาบาดใจเป็นที่สุดแล้วเขาไม่มีความเยือกเย็นและอดทนพอจะดูได้ต่อไป ตายเสียเถอะเกรียงศักดิ์แกกำลังขยี้หัวใจฉัน ขุนโจรลำพึงล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบรีวอลเวอร์เก้ามมออกมาถือกระชับมั่นขยับตัวจะเดินออกจากหลังม่านทันใดนั้นเองแม่แดงลูกหญิงของเขาก็ตกใจตื่นร้องไห้เสียงเบาๆ แว่ แว่ เกรียงศักดิ์ผุดลุกขึ้นทันทีรีบเดินมาที่เตียงนอนลูกหญิงของรพินแล้วเปิดมุ้งออกยกมือลูบหลังทารกด้วยความรักและปราณี เอ้าแดงจ๋าพ่ออยู่นี่นอนเสียนะลูกนะโถแม่คุณฝันร้ายละสิตกใจตื่นเลยนอนนะลูกนะเขาได้ยินเสียงแม่แดงพูดแจ๋วแจ๋วพ่อพ่อจ้าพ่ออยู่นี่เกรียงศักดิ์พูดยิ้มยิ้มก้มลงจูบเลือนผมแม่หนูน้อยด้วยความปราณีนอนนะจ๊ะลูกแดง แล้วเขาก็หยิบพัดขนนกเล็กๆที่วางอยู่ข้างเตียงยกขึ้นพัดให้สายโลหิตขุนโจรพลางหันมายิ้มกับทัศนี แม่แดงกระติดพี่เหลือเกินติ๋วพอลืมตาต้องเรียกหาพ่อพ่ออีกหน่อยไปไหนมาไหนต้องพากันไปด้วยแน่เลย กิริยาและคำพูดของเกรียงศักดิ์ทำให้ขุนโจรทราบดีว่าผัวใหม่ของทัศนีรักและกรุณาลูกสาวของเขาไม่ผิดอะไรกับแม่แดงเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเกรียงศักดิ์เองความเกลียดชังความหึงหวงความอิจฉาริษยาเลือนหายไปจากความรู้สึกทันทีแววตาที่แข็งกร้าวเปลี่ยนเป็นโศกเชื่อมปืนพกที่ถืออยู่ในมือร่วงลงกับพื้นกระดานเกรียงศักดิ์สะดุ้งเล็กน้อยหันควับมาทางหลังม่านทัศนีเผลอตัวร้องวีดชายหนุ่มเปลี่ยนสายตามาที่เมียเขาและล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบปืนพกออกมาเลื่อนลูกขึ้นลำใครอยู่หลังม่านติ๋วทัศนีรีบลุกขึ้นหน้าซีดเผือดแสดงกิริยาเป็นพิรุธเต็มตัว เปล่าเปล่าค่ะไม่มีอะไร เกรียงศักดิ์ยิ้มแคนๆเดินปาดมาที่ม่านถือปืนพกในท่าเตรียมพร้อมเขายกมือซ้ายแหวกม่านกำมะหยี่ออกทันใดนั้นผัวเก่าผัวใหม่ก็เผชิญหน้ากันในระยะใกล้ชิดทัศนีอกสั่นขวัญแขวนเกรงว่าจะเกิดการเสียชีวิตกันขึ้นไม่ข้างใดก็ข้างหนึ่งหล่อนวิ่งเข้ามาจับแขนเกรียงศักดิ์ไว้พี่เกรียงเขาสลัดแขนหล่อนค่อนข้างแรงจ้องตาถมึงทึงมองดูผู้ที่อุกอาจเข้ามาหลบซ่อนตัวอยู่ในห้องนอนเขาแกเป็นใคร ขุนโจรยิ้มเศร้าๆแล้วเดินออกมาชายหนุ่มถอยหลังออกไปจ้องปืนในท่าเตรียมยิง หยุดนะถ้าแกก้าวเข้ามาอีกก้าวเดี๋ยวฉันยิงแกทันทีติ๋วยึดปืนพกกระบอกนั้นไว้แกเป็นใครตอบฉันเดี๋ยวนี้ <laughs> ละพินฝืนหัวเราะผมเป็นพ่อของแม่แดงลูกเลี้ยงของคุณครับ เกรียงศักดิ์ยืนตะลึงพลึงเพลิด เสือดำละพินเหรอนี่ เสียงเกรียงศักดิ์สั่นเครือความหึงหวงบังเกิดแก่เขาอย่างรุนแรงเพราะเขาทราบดีว่าทัศนีรักเสือดำมากทุกวันนี้ก็ยังคร่ำครวญถึงอยู่เสมอ ถูกแล้วครับผมเองเสือดำ ขุนโจรพูดนอบน้อมไม่ได้แสดงกิริยาท่าทางเป็นศัตรูกับเกรียงศักดิ์เลย แกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเมียฉันแล้วละพินแกเป็นโจรแกบุกรุกเข้ามาในบ้านฉันต้องการแย่งชิงดวงใจไปจากฉันฉันยิงแกแล้วนะละพิน แทนที่จะตกใจเสือดำกลับยิ้มให้เกรียงศักดิ์เชิญเลยครับโปรดฆ่าผมเสียเถอะถ้าคุณคิดว่าคุณยิงผมแล้วคุณจะมีความสุขผมเองตั้งใจจะฆ่าคุณแต่เมื่อได้เห็นคุณแสดงความเมตตาปราณีต่อลูกผมทำให้ผมซาบซึ้งใจและชื่นใจอย่างที่สุดโปรดมั่นใจเถอะครับเมียคุณไม่ได้มีมลทินด่างพร้อยอะไรเลยผมมาหาติ๋วเพื่อต้องการเยี่ยมเยียนติ๋วเท่านั้นแต่ผมไม่ต้องการให้คนในบ้านแลเห็นผมหรือทราบว่าผมมาที่นี่ผมก็ต้องปีนขึ้นมาทางหลังตึกและผมก็ได้ทราบความจริงจากติ๋วว่าแต่งงานกับคุณแล้วส่วนแม่แดงคือลูกผมขณะที่เรากำลังคุยกันปรับความเข้าใจกันคุณก็กลับมาบ้านผมหลบไม่ทันเลยแอบอยู่หลังม่านนี้ยิงผมเลยครับคุณเกรียงศักดิ์ค่าตัวผมห้าหมื่นบาทคุณได้ไปขอรับเงินรางวัลนี้จากกรมตำรวจนำมาเก็บไว้ให้ลูกสาวผม เกรียงศักดิ์กลืนน้ำลายใบหน้าเขาคลายความตึงเครียดลงเขาเก็บปืนพกใส่กระเป๋ากางเกงแล้วยื่นมือขวาให้ขุนโจร คุณละพินอภัยให้ผมเถอะครับ ชายหนุ่มพูดด้วยเสียงปกติเท่าที่ผมรุนแรงกับคุณเพราะความหึงหวงทัศนีคือดวงใจผมลูกคุณก็เปรียบเสมือนดวงตาผมผมรักแม่แดงมากไม่ได้คิดว่าแกเป็นลูกเลี้ยงผมเลย น้ำตาขุนโจรไหลคลอหน่วยแต่ริมฝีปากนั้นเผยอยิ้ม คุณเกรียงศักดิ์แม้ผมเป็นไอ้มหาโจรแต่ผมก็มีจิตใจและความรู้สึกสูงพอผมกับติ๋วขาดกันแล้วครับแต่ความรักยังฝังแน่นในหัวใจผมเสมอวาสนาผมมีไม่พอจะได้ติ๋วเป็นคู่ชีวิตแม้ผมจะเสียใจที่ติ๋วเป็นของคุณแต่ผมก็ปลื้มใจที่เห็นคุณแสดงความรักติ๋วมากมายนอกจากนี้กิริยาคำพูดคุณที่แสดงต่อลูกผมก็ทำให้ผมทราบว่าคุณรักและกรุณาลูกผมมากคุณเกรียงศักดิ์ผมจะไม่กลับมาให้คุณและติ๋วเห็นหน้าผมอีกผมชั่วผมก็จะไปตามทางชั่วของผมขอให้คุณกับติ๋วจงปกป้องครองกันด้วยความผาสุกเถอะครับในที่สุดผมจะกราบเท้าขอความกรุณาคุณก็คือ เขาหยุดเพียงเท่านี้เพราะรู้สึกตื้นตันคอหอยเกรียงศักดิ์ยิ้มเศร้าๆบอกผมคุณละพินมีอะไรให้ผมช่วยคุณบอกมาเถอะครับผมเข้าใจคุณดีแล้วพร้อมให้ความช่วยเหลือคุณทุกสิ่งทุกประการ <laughs> คุณโจรฝืนหัวเราะหันไปมองดูลูกหญิงเขาด้วยความอาลัยยิ่งลูกของผมครับคุณเกรียงศักดิ์กรุณาเลี้ยงแกไว้เอาบุญนะครับผมไม่สามารถอุปถัมภ์ค้ำชูลูกผมได้เพราะผมเป็นโจร ชายหนุ่มยกมือตบบ่าละพินเบาๆท่านอย่างนั้นอย่าเป็นห่วงเลยคุณละพินผมบอกคุณแล้วแม่แดงคือลูกผมผมจะรักแกปราณีแกให้เหมือนกับว่าผมเป็นพ่อแกติ๋วอาจบอกให้คุณทราบได้ดีว่าผมรักแม่แดงเพียงไรก็ป่วยเป็นหัดเมื่อเดือนที่แล้วผมกลุ้มใจแทบเป็นบ้าอดตาหลับขับตานอนพยาบาลแม่แดงกระทั่งแกหายป่วยผมเองเลยต้องป่วยไปหลายวันเพราะตรากตรำเกินไป จอมโจรเปลี่ยนสายตามาที่เมียรักของเขา ติ๋วติ๋วจ๋าพี่ลาก่อนนะติ๋วดึกมากแล้วขอฝากลูกของพี่ด้วยอย่าลืมถ้าแม่แดงเติบโตขึ้นอย่าบอกให้แกรู้เป็นอันขาดว่าพี่เป็นพ่อแกขอให้แกเข้าใจว่าพ่อของแกคือคุณเกรียงศักดิ์พี่จากติ๋วไปคราวนี้พี่คงไปตาย <laughs> เขาฝืนหัวเราะทัศนีน้ำตาไหลรินทั้งรักทั้งสงสาร ละพินขามันไม่ใช่วาสนาของเรานะคะละพินแล้วพี่จะไม่จูบลาลูกเสียก่อนเหรอคะ คุณโจรตื้นตันใจเหลือที่จะกล่าวเขาถอนหายใจหนักพาตัวเดินมาที่เตียงนอนลูกสาวค่อยๆทรุดตัวลงนั่งคุกเข่ามองดูแม่แดงด้วยความรันทดใจแสนสาหัสความรักความอาลัยลูกประดังขึ้นอีกครั้งที่เจ้าพ่อสุพรรณบุรีต้องเสียน้ำตาเสือร้ายไม่อาจกั้นน้ำตาไว้ได้แล้วละพินก้มลงจูบหน้าผากแม่แดงของเขาเบาๆกิริยาของเขาทำให้เกรียงศักดิ์รู้สึกสงสารไม่น้อยส่วนทัศนียกฝ่ามือปิดหน้าร้องไห้กระซิก แดงเอ้ยลูกรักของพ่อพ่อเพียงแต่เป็นผู้ให้กำเนิดเจ้าแต่พ่อไม่ได้เลี้ยงดูให้ความสุขเจ้าพ่อลาก่อนนะขอให้ลูกของพ่อเป็นสุขเถิด คุณโจรก้มลงจูบลูกหญิงเขาอีกครั้งหยาดน้ำตาหยดลงบนผ้าขนหนูสีฟ้าที่ปกคลุมหน้าอกแม่แดงอยู่ระพินสะท้อนถอนใจเกรียงศักดิ์ปาดเข้ามาจับแขนคุณละพินอย่างน้อยขอให้ผมได้มีโอกาสช่วยเหลืออะไรคุณสักอย่างเถอะนะครับผมสงสารและเห็นใจคุณมาก จอมโจรฝืนยิ้มขอบคุณครับคุณเกรียงศักดิ์ไม่มีความจำเป็นอะไรที่ผมต้องรบกวนคุณผมลาละครับ แล้วละพินก็ยกมือไหว้เขาเกรียงศักดิ์รีบรับไหว้เดี๋ยวก่อนคุณละพินลงไปพบคุณแม่ก่อนเถอะครับคุณโจรปฏิเสธทันทีไม่ได้หรอกครับเดี๋ยวท่านไม่สบายใจถ้าท่านได้เห็นหน้าผมผมรู้ดีผมจะลงไปทางหลังตึกและพยายามออกจากบ้านนี้โดยไม่ให้ใครแลเห็นผมอย่าให้ท่านทราบเลยครับว่าผมมาลาก่อนครับคุณเกรียงศักดิ์ แล้วเขาก็เดินไปที่ม่านก้มลงเก็บรีวอลเวอร์คู่มือของเขาขึ้นมาใส่กระเป๋ากางเกงหันหน้ามามองดูทัศนีด้วยความรักอีกครั้ง ติ๋วจ๋าพี่ลาก่อนนะติ๋ว ทัศนีสะอื้นกระพุ่มมือไหว้เขาทำท่าเหมือนจะโผล่เข้ากอดเขาหล่อนสารภาพกับตัวเองว่าหล่อนยังรักเขา พี่ ทัศนีพูดได้เพียงเท่านี้ก็ทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้นวมตัวหนึ่งซบหน้าลงกับเท้าแขนเก้าอี้ร้องไห้กระซิกภายในห้องเงียบกริบคุณโจรเดินตรงมาที่หน้าต่างห้องหันมองดูลูกเขาอีกครั้งใจเจียนจะขาดเพราะรักและอาลัยในลูกเกรียงศักดิ์ยืนก้มหน้านิ่งเฉยระพินตัดสินใจปีนข้ามหน้าต่างพาตัวออกทางตึกไปทางท่อน้ำฝนเขาจากไปแล้วนอกจากทัศนีกับเกรียงศักดิ์ที่ทราบส่วนคนในบ้านธีรพงษ์ไม่มีใครทราบเลยว่าเขามาที่นี่และบุตรวิทย์จะยิงกับเกรียงศักดิ์ผัวใหม่ของทัศนี